กลับมาต่อตอนที่ 31 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการ คิดราคานะครับ งาน โครงสร้างนะครับนะโครงสร้างหลังคา แล้วก็งานสถาปัตยกรรมหลังคาด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะ เพราะว่าตอนนี้เราทำ BOQ มาในส่วนที่เป็นโครงสร้างคสลเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทำยังไง มาดูกันเลยครับ โอเคครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ จากการเปิดเครื่องมือที่ชื่อว่า QuickBOQ นะ Open QuickBOQ แล้วก็ นะครับข้อมูลต่างๆที่เราใส่ไว้ตอนนี้ราคาทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นมานะครับ กดตรงนี้นะ อัปเดตนะครับ จำให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้กดอัปเดตนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้โปรแกรมมัน refresh ข้อมูล และจะทำให้เรานะครับสามารถที่จะนะครับมีข้อมูลที่แม่นยำตลอดเวลา ถ้าเราไม่อัปเดตตรงนี้นะครับ มันเสี่ยงมากนะครับ Data มันอาจจะไม่ได้ซิงก์กันนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราต้องดูราคาครับ ให้เรากดอัปเดตนะ จากนั้นกดปุ่มนี้นะครับ เรียกว่า แสดงข้อมูลนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเรียงมาให้เราตอนนี้อยู่ที่ 280,000 นะครับเดี๋ยวเราก็ตรวจสอบอีกทีตอนสุดท้ายนะครับ เอาละ ตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลถูกไหม เพิ่มข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวผมขอ อธิบายนิดนึงนะว่าการกรอกข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะต้องศึกษาให้ดี เพราะว่า QuickBOQ เนี่ยมันมีหลักการในการทำงานอยู่ในการถอดนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับที่ยังไม่แม่นนะยังนึกไม่ออกว่า QuickBOQ ทำงานยังไงนะครับ ให้ไปดูในคู่มือเวิร์กช็อปของเรา ตอนนี้เรามีคู่มือเวิร์กช็อปนะครับที่แจกในห้องเรียนนะครับ เราจะลิงก์ไว้ให้และอัปเดตตลอดเวลานะครับ ก็คือเล่มนี้อยู่ใน นะครับห้องเรียนด้วยนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ทักมาในห้องเรียนนะ คู่มือตัวนี้นะครับจะอธิบาย ค่อนข้างละเอียด นะครับนะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ในการทำงาน นะซึ่งก็จะมี ในส่วนที่เป็นตัว อะไร QuickBOQ แยกต่างหากครับ ในส่วนที่เป็นตัว บทที่เดี๋ยวนะผม เพิ่งทำมานี่ครับบทที่7ไอ้บทที่7เนี่ยจะเป็นบทที่ผมคิดว่าทุกคนที่ต้องการคิดราคาเนี่ยต้องไปดูนะ QuickBOQ เนี่ยมีเวิร์กช็อป นะครับ อธิบายอย่างละเอียดเลย ทั้งหมดเนี่ย15 ตอน นะครับ และมีโมเดลตัวอย่างให้ดูด้วย ถ้าเรานะครับนะครับ ถ้าเราดูนะครับตามนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะ ซึ่งผมเองก็ทำไว้ให้อย่างละเอียดเลยนะครับ นั้นเองอธิบาย ละเอียดเลย นั้นแนะนำว่าให้ไปดู นะครับ คลิปนี้เราจะเข้าใจเลยว่ามันทำยังไง แต่ในเวิร์กช็อปนะครับ ผมก็จะอธิบายด้วยนะ แต่ถ้างานต้องการเจาะลึกๆลงไปเนี่ย แนะนำว่าให้ไปดูเวิร์กช็อปในหนังสือ โอเคนะครับ โอเค กลับมาที่โมเดล แต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราต้องการคิดอะไรครับ คิดเหล็กใช่ไหม คิดเหล็กถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยเราก็จะต้องซ่อนส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปก่อนครับนะวิธีการซ่อนก็ใช้ width tool width tool ในคู่มือก็มีครับ width tool คู่มือก็มีนะครับ อธิบายอยู่ด้วย นะในส่วนที่เป็นคู่มือที่ใช้นะครับ ตรงนี้นี่ width tool นะครับอยู่ในบทที่ 5 นะครับเครื่องมือเสริมที่แจกฟรี ไปดูครับ โอเค คลิกที่ตัวครอบนะครับ แล้วก็กดปิด อ๋อ มันเป็นกรุ๊ปอยู่ คลิกขวาครับ แล้วก็ explode ก่อน จากนั้นคลิกครอบตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด layer เลยนี่คำสั่งปิด layer hide tag อันนี้ก็ hide tag นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว โครงสร้างตรงนี้มาแล้วนะครับ ถ้าต้องการที่จะทำงานโดยที่ให้ทำงานสะดวกนะครับ ผมแนะนำว่าให้ล็อกก็ได้ แล้วก็คลิกขวาล็อก นะครับ ล็อกเลย ปึ๊บ มันก็จะล็อกแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะว่านะครับ แต่ละตัวของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอาเซ แนะนำให้ใช้ตัวนะครับ info 2 นะ info 2 นะครับ แล้วเราก็ไปที่ tags แล้วก็ตรงนี้ครับกด ชิ้นงานตัวนี้ครับเนี่ยตรงนี้ เรียกว่าอาเซนะครับ เรามีหลอดไฟอยู่กดหลอดไฟดูได้ครับนี่กดหลอดไฟ กดตรงนี้นะปุ๊บ แล้วก็กด นะครับ select ก็ได้นี่ select เห็นไหมครับอย่างเงี้ย select ได้เลย อันเนี้ยคือเครื่องมือของเราหรือดูสีก็ได้ครับ ถ้าเรากดไปที่ตัวนี้ แล้วอยากรู้อยู่ตรงไหนครับ กดหลอดไฟ กดหลอดไฟไว้นะแล้วกดตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะแสดงว่าอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเราต้องการจะกดดูให้หมดครับแล้วก็ห้ามคลิกนะ เรากดก็ bim S ครับกด นะมันก็จะขึ้นตำแหน่งให้เราเห็นไหมครับว่าอยู่ตรงไหนและนี่คือเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกนะ เช็คให้ดีก่อนว่ามันครบหรือเปล่านะครับนะต่อไปครับเราต้องมาเช็คต่อไปคือว่า ใน Quick Utility Tool ครับ อันนี้เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราทำไว้ให้นะครับ ซึ่งถามว่าใช้งานยังไง ก็ไปดูใน Workshop เช่นเคยครับ ก็จะมีบทที่ 6 ครับ Quick Utility Tool นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งไอคอนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันบ้างแต่ ตัวเครื่องมือนี่เหมือนกันนะ อาจจะมีไอคอนที่ไม่ตรงกันบ้างเล็กน้อย บางเวอร์ชันบางทีบางคนได้เวอร์ชัน ก่อนหน้านี้ไปนะครับ แต่จริงๆคือตัวเดียวกันนะ แค่ไอคอนไม่เหมือนกันเฉยๆครับ ก็จะสามารถเช็คได้ครับ วิธีการเช็คก็คือว่าให้เรานะ ครอบทั้งหมด จากนั้นนะครับ เครื่องมือของอาจารย์ยุทธนาที่แจกไว้ให้ฟรีในห้องเรียนนี้นะครับ จะมีคำสั่งเรียกว่า repeat ครับ คลิก repeat ตรงนี้ repeat นะ คือบางทีไอคอนอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะ ไม่เป็นไรครับ แต่ดูคำว่า repeat กด repeat ถ้ามันขึ้นโอเคเนี่ย แปลว่ามันไม่มีเหล็กซ้ำกัน นะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับสำคัญตรงนี้นะดูนะ เวลาทำงาน SketchUp เนี่ยบางทีเรามีชิ้นงานซ้อนกันอยู่โดยไม่รู้ตัวครับ Make Group ครับ มันจะเกิดขึ้นจากตอนที่เวลาเรา Copy ภาษาไทยครับ อย่างเงี้ย ผม Copy ไปอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็พิมพ์1 Enter นี่ครับคลิกวางแล้วก็พิมพ์8 Enter อย่างนี้ครับแล้วก็เราก็ลืมมัน อย่างนี้ครับ แล้วก็ มันซ่อนอยู่เราไม่รู้ตัว ผม Copy ดูนะครับอย่างนี้ เนี่ยมันซับอยู่อย่างเงี้ยซับอยู่อย่างเงี้ยครับไม่รู้ตัว แล้วทำไงดีครับอย่างนี้ก็ over ถูกไหมครับ วิธีการคือครอบทั้งหมดแบบนี้นะ แล้วกดคำสั่งครับ repeat เห็นไหมครับมันจะบอก repeat 2ตัวแล้วมันจะเกินมาแล้วก็กด delete ครับคลิกขวา erase อันนี้คือเครื่องมือนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจารย์ป้อมนะครับเราพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนทำงานแบบมืออาชีพนั้นเองเนี่ยอะไรก็ตามนะครับที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยเครื่องมือทั้งหมดของเราจะช่วยให้ทุกคนนะครับมีชีวิตดีๆนะในการทำงานนะครับดังนั้นเองต่อไปนี้ก็ไม่ต้องอีกแล้วคนไม่ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับโอ้โหจะถอด BOQ นะ เสียวนะครับใช้คำว่าระดับเสียวเลยเพราะว่างานเล็กๆแบบนี้โอเคครับแต่ถ้างานมันราคาแพงครับ นะเสี่ยงมากๆนะครับระวังให้ดีนะครับ โอเคเมื่อเราเช็คแล้วปุ๊บเราก็มาเริ่มกันเลยครับถ้าต้องการถอดทีละตัวครับวิธีการง่ายมากครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวอาเซก่อน จะได้ออกคำสั่งเพิ่มครับเพิ่มบวก นะแล้วเพิ่มข้อมูลที่ นะเพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือกแต่วิธีนี้มัน ไม่ดีครับเราไม่ทำแล้วมันเสียเวลาครับเรามี Database ถูกไหมDatabase is king ถูกไหมครับ ดังนั้นเองเราไปเปิด Database ก่อนนะครับ โอเคครับเราก็ไปที่ Database ที่เราทำไว้ครับ โอเค ผมก็ เอ๊ะผมใช้ Database เวอร์ชันไหนเนี่ย ตอนที่26ป่ะ โอเคครับเมื่อเราได้ Excel แล้วนะ Database แล้วครับเราก็จะมาสร้างนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายๆเลยครับเราก็กดไปที่ ตัว Tag 2 นะครับ Tag 2 นะแล้วกดที่ Access นะครับโอเคเดี๋ยวไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ Access กดปุ๊บมันก็จะขึ้น Access ให้เรา Copy ตรงนี้ครับ Ctrl C นะ Ctrl C Ctrl C นะก็ Copy นะครับ แล้วก็กด Ctrl V วางตรงนี้ครับตรงชื่อ เรียบร้อยแล้ว อ่ะมันคือ layer ครับเสร็จเลย นะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะได้ นะครับ ทันทีเลยนะอ่ะปิดตาครับอะไรที่ทำแล้วก็ปิดตาไปอันนี้นี่คือกฎง่ายๆในการทำงานอ่ะแปลครับกดที่แปล นะครับ อ่ะกด ที่แปลแล้วก็ Ctrl C แล้วก็ปิดตาครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เอามาวางใน Excel นี่นะครับ ต่อไปตรงนี้ อันนี้คืออะไร จันทันครับ นี่ Ctrl C เอาใหม่ Ctrl C ปิดตาครับ เรียบร้อยกลับมาที่ Excel ครับ Ctrl V วาง ต่อไปครับ ตะเข้สันนะครับ hip Ctrl C นะครับ ปิดตา มาวางครับ ต่อไปคือตะเข้ราง Valley Ctrl C นะครับ ปิดตา คือการปิดตาเนี่ยมันคือเทคนิคที่ผมใช้ในการที่จะใช้ตรวจเช็คตัวเองนะว่าตัวไหนใส่แล้วครับ ตัวนี้ดั้งอะไรไม่ใช่ดั้งอกไก่ ridge นะครับ ปิดตา Ctrl V วาง ดั้ง นะครับ Ctrl C ปิดตา วาง ต่อไปครับ เชิงชาย Ctrl C ปิดตา แล้วก็ วางครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับทั้งหมดเนี้ยมันคือ layer ครับ เราก็ Copy layer มาวาง ลากมาเลยครับ อันนี้ basic ง่ายๆครับ layer ง่ายไหม ไม่ได้ยากเลย จากนั้น cost code ก็คือโครงสร้างหลังคา ก็ไปที่หน้า cost code ครับ แล้วก็ไป Copy มาครับ นี่งานโครงสร้างหลังคา คลิกขวา Copy เอา Data มาวางครับ คลิกขวา วาง Special นะ Paste Special นะครับ แล้วก็เลือกแบบ value ค่าอย่างเดียว นะครับ นี้มันก็จะกลายเป็นข้อมูลอย่างเดียวนะครับ โอเคละ จะได้มา Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลูดครับ อันนี้เป็นง่ายๆนะครับ อันนี้เรียบร้อย ไอ้ Q1 เนี่ยมันเป็นงานสถาปัตย์นะเชิงชายเนี่ยไม่ใช่งานโครงสร้างครับ วิธีการคือเราก็มาที่ cost code ครับ ก็มาเป็นงานมุงหลังคา นะงานหลังคา งานหลังคา นะครับ อันนี้เป็นตัวนี้นะ copy แล้วกลับมาครับ แล้วก็มากดวาง วางแบบ special นะ value ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ cost code แล้วนะครับ cost code มีความจำเป็นในการที่แบ่งหมวดงานนะครับ ใครไม่รู้ตรงนี้มายังไงก็ไปดูในคลิปแรกๆนะตอนที่ 30 แล้วนะ ต่อไปครับเรามาดูชื่อครับ ชื่อ คือเราอยากให้เหล็กทุกตัวเนี่ยมันชื่อเดียวกัน คือในกรณีที่เราต้องการที่จะไม่อยากแบ่งว่าเป็นเหล็กอะไรนะ ให้เรารวมตัวเดียวกันเลย แนะนำว่าให้ใช้ชื่อเดียวกันเลย นะครับ อย่างเช่น BMS เนี่ยนะครับ มันคือเหล็กมันมี2แบบก็คือเหล็ก 125 นะครับนั้นไอ้ตัวจันทันเนี่ยมันคือตัวเหล็ก100คูณ50เราก็มาพิมพ์แล้วนี้ C 100คูณ50คูณ20คูณ 3.2 นะครับอันนี้คือเหล็กตัว C นะครับของตัวจันทันแต่ตัวอื่นๆเนี่ยเป็นเหล็ก C 125คูณ50คูณ20คูณ 3.2 คือ ตอนทำ BOQ เราไม่อยากแยกไง นะครับเราก็ ทำขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เคลียร์เนาะทุกคนเคลียร์นะครับเพราะอะไรนะ ไอเดือนอย่าลืมมันมีแปรอยู่ด้วย อันนี้คือแปรนะ อันนี้คือแปรสำเร็จรูป โอเค แล้วก็ตัว อันนี้คือทั้งหมดเลยเหมือนกันหมด อันนี้ก็เป็นเชิงชายไม้เทียม8นิ้ว หน้า8นะครับ โอเค จะได้มา factor ครับ factor ใส่ไหม ไม่ต้องมีครับ1เลย นะ ต่อไปครับเราก็จะมาอ๋อลืมไปเราจะวัด เป็นอะไรล่ะลืมบอกไปว่าคือเราจะถอด ราคาออกมาเป็นกิโลกรัมหรือเป็นท่อน ถ้าเป็นท่อนเนี่ยเราก็พิมพ์เท่ากับ ความยาวที่วัดได้ครับเดี๋ยวเราวัดเป็นความยาวนะเดี๋ยวใส่ก่อนแล้วกันความยาวเป็นเมตรครับ นี่เป็นเมตร เราวัดความยาวเป็นเมตร เมื่อวัดความยาวเป็นเมตรแล้วนะครับถ้าเราต้องการว่าเป็นท่อนเนี่ยพิมพ์เท่ากับ1หาร6เพราะท่อนหนึ่งคือ6เมตร เข้าใจไหมครับอย่างเงี้ยคือท่อนเราลากมาวางแบบนี้ท่อน แต่ตอนนี้เราจะไม่เอาอ่ะเราจะคิดเป็นกิโลกรัม แล้วคิดกิโลกรัม30 บาทตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าเชื่อผมเรื่องราคานะไปเช็คกันเองนะครับว่าราคากี่บาทตอนนี้เหล็กราคาผันผวนนะครับก็ถ้าเราอยากเช็คเป็นกิโลกรัมครับ เราจะต้องมาดูน้ำหนักกิโลกรัมต่อเมตร นะครับแต่ตัวแปรสำเร็จรูปเนี่ยคงคิดเป็นท่อนละเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยมันไม่คิดเป็นกิโลกรัมเพราะซื้อมาสำเร็จรูปนะครับ เอาละไอตัวเหล็กตัว C ตัวนี้ กี่หนักเท่าไหร่ให้เราไปใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Building Tool ครับ Building Tool เครื่องมือ Building Tool เนี่ยนะครับ มันมีคู่มือสอนนะ อยู่ในคู่มือนะครับ ดีก่อน คู่มือ Building Tool นะครับ นี่ครับบทที่9นะไปดูนะสอนละเอียดนะครับทำหลังคาต่างๆด้วย นะหลังคาโค้งนะ อ่ะไปดูนะบทที่9นะครับ Building Tool นะก็เครื่องมือ Building Tool นี้นะครับมันจะมีตรงนี้ คลิกนะครับแล้วเราก็ กดนะครับไปที่เหล็กตัว C เหล็กตัว C ครับเนี่ยเหล็กตัว C ก็คือไปดูคู่มือนะตอนสอนมันก็สอนแล้วนะตัวนี้เหล็กตัว C ครับแล้วก็มันจะมีน้ำหนักเหล็กให้ครับ อันนี้มาตรฐานมอกนะเหล็ก100 คูณ 50 คูณ 20 คูณ 3.2 5.5 กิโลกรัมต่อเมตร โอเค 5.5 ถ้าเป็น125ล่ะ125 คูณ 50 คูณ 20 คูณ 3.2 6.13 5.5 กับ 6.13 โอเค 5.5 กับ 6.13 โอเคครับแล้วก็ อันนี้คือ 5.5 factor คือเท่ากับ1คูณ 5.5 6.13 ส่วนในตัว อันนี้คือเท่ากับ1คูณ 5.5 นะครับ เก็ตเนาะอันนี้ผมก็เท่ากับตัวนี้เลยกันง่ายดี เราลากลงมา ต้องบอกไว้ก่อนผมเองก็ไม่เก่ง Excel เท่าไหร่นะ ถ้าใครบอกว่าตัวเองไม่เก่ง Excel เลยเนี่ยดูผมนะผมไม่เก่ง Excel เท่าไหร่หรอกนี่ เชิงชายไม้เทียมเนี่ยมันเป็นแผ่น แผ่นหนึ่งเนี่ย มัน3 เมตรหรือเปล่าอันนี้น่าจะนะครับอ่ะก็จริงๆความยาวอาจจะมี vary นะแล้วแต่ยี่ห้อนะแต่ผมคิดว่า3 เมตร นะครับ ตอนนั้นสั่งบ้านมาได้3 เมตร อ่ะ1 หาร 3แล้วหน่วยเนี่ยออกมาเป็นแผ่น คืออะไรที่มันเป็นบางๆมันเรียกแผ่นนะ จริงๆไม่ท่อนว่ะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ท่อนอันนี้เป็นกิโลกรัมนะ กกจุด แปลสำเร็จรูปเนี่ยเรียกเป็นท่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกกจุดน้ำหนักนะครับ เพราะเราแปลเป็นกิโลกรัมไง นี่เห็นไหมไม่ยากเสียเวลาครั้งเดียวครับจบเลย โอเคกิโลกรัมเนี่ยตอนนี้ขอ30 บาทนะ ผิดพลาดประการใดอย่าใช้ตามนะครับ30 บาท นะครับเชิงชายไม้เทียมแผ่นละเท่าไหร่ แผ่น3 เมตร เมตรละ5อ่ะนี่ต้องบอกก่อนผมนั่งเทียนนะ150ไปสำเร็จรูปนะครับ โอเค อันนี้อย่าไปใช้ราคาผมนะ อันนี้ ทุกคนอย่าสนใจราคานะครับ เพราะราคามันเป็นเรื่องศิลปะอยู่แล้ว ศาสตร์และศิลป์ บางคนขายงานบ้านตารางเมตรละ 14,000 บางคนขายตารางเมตรละ 8,000 ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ อย่ามาดราม่ากันนะครับ เพราะว่า นักขาย นักการตลาด นักกลยุทธ์นะครับ นะมันไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้การขายเนี่ย การตั้งราคาเนี่ยนะ แต่ถ้าเรามี BOQ สำหรับการควบคุมโครงการเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ BOQ จะมีหลายแบบแล้วผมเกริ่นไปตอนแรกแล้ว BOQ มีหลายแบบ นะครับ ยื่นแบงก์ก็อีกอันนึง ยื่นลูกค้าอีกอันนึง ให้เราเก็บไว้ทางกำไรอีกอันนึง ทำให้ลูกน้องดูก็อีกอันนึงนะ มันต้องมีหลายตัวนะครับ โอเค อันนี้เราก็มาใส่ ค่าแรง เอาค่าแรง 8 บาท นะครับ อันนี้ท่อนหนึ่ง ค่าแรงเท่าไหร่ ค่าแรงก็ถ้าไม่น่าเกลียดก็ต้องมากกว่า 15% นะสำหรับผม นะครับ เอาไปก่อน ใส่ไปก่อน ไม่เป็นไร คือ 15% ของค่าของอะโดยของที่ใช้แรงงานนะ แต่ถ้าของเป็นคราฟต์ของที่เป็นฝีมืออะอันนั้นต้องอีกแบบนึงนะ อย่าไปคิดไม่เหมือนกันนะ งานศิลปะมันงาน artwork นี่มันก็ต้องค่าแรงก็คือต้องมีค่าวิชาชีพ ค่าศิลปะนะ อันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่ามาใช้เหมือนกันนะ นี่กดผิดเหมือนกันนะเนี่ยกดผิดนะถ้า 15 10% ก็คือ 30 บาท นี่ 40 บาทแล้ว ปีนมันต้องปีนขึ้นไปนะ โอเค อันนี้ก็ใส่ไปก่อน อย่าไปนะครับ อย่าไปดูราคาผมนะ <laughs> โอเค 10% แล้วกันเผื่อหน่อยเผื่อพลาดเผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับ เสร็จนะตัดต่ออะไรอย่างนี้นะ จริงๆพอหรือเปล่าไม่รู้นะมันอยู่ที่ช่างเลยตัดทิ้งตัดขว้างนะครับ งานเล็กงานใหญ่ในเรื่องนึงนะเป็นสิ่งที่ผู้คิดคำนวณเนี่ยต้องไปนั่งกดเอง โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะ จบแล้ว นะครับ ก็กด save ครับ ตอนนี้ผมใช้ Database Revision 2 ผมไม่แน่ใจว่าผม sync ถูกหรือเปล่า ผมก็ต้องมา sync ใหม่ ปิดนะครับ แล้วก็มา sync ใหม่ วิธีการ sync นะครับ ไปที่ Open SketchUp BIM Tool ครับ แล้วก็ กด Quick Data Link แล้วออกคำสั่งนะครับ Import Data No หรือ Yes ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราลบ Data ทิ้งไปแล้ว แล้วก็ไปเลือก นี่ครับ ไฟล์ที่ทำไว้ แล้วก็มันก็จะ import เข้ามา โอเค จากนั้นปิดนะครับ ตรงนี้แล้วกด Quick BOQ แล้วกดอัปเดตครับ โอเคกด จอ แล้วมาดูดิว่า มีงานเหล็กมาหรือยัง งานเหล็กไม่มีเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับทุกคน ไม่มีเพราะอะไรครับมันปิดอยู่ไง <laughs> เปิดตาครับ อัปเดต โอเค มาแล้วครับ เอาละเช็คยังไงครับก็กดเลยครับนี่เหล็ก C C คือจันทัน C 100คูณ50คือจันทันครับเห็นไหม มาแล้วครับต่อไปก็คือตัว C 125มันก็คืออเส ดั้ง ตะเข้สันตะเข้ราง เรียบร้อยครับ เห็นไหมเช็คได้ครับต่อไปเชิงชาย แปลก่อนแปล โอเค เชิงชายไม้เทียม8นิ้ว โอเคครับ เห็นไหม จบแล้วครับแล้วตอนนี้ถ้าเรากด drop down เมนูครับ อ่ะขยายเต็มจอก่อน เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ ถ้าเรากดปิดตรงนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้งานโครงสร้างอยู่ที่ 420,000 และตัวถาปัตย์เนี่ย 3,800 ไอ้ 3,800 นี่คืออะไรก็ดูได้ครับก็คือเชิงชายถูกไหมงานหลังคาเชิงชาย8นิ้ว 3,800 นะครับ นี่เห็นไหมครับว่านี่คือข้อดีของการทำ Quick BOQ ต่อไปครับงานวิศวกรรมโครงสร้างครับก็ แบ่งตามนี้เลย 420,000 ครับ ล่าสุดเนี่ยเราดูงานโครงหลังคาใช่ไหม งานโครงหลังคาตอนนี้ครับอยู่ที่ 138,000 บาท นะครับ อันนี้ยังไม่จบนะมันยังมีสีทากันสนิมนะครับ งานทาสีกันสนิมนะครับเดี๋ยวต้องใส่ด้วยซึ่งอยู่ในงานสี นี่ครับ โอเคนะครับเนี่ยงานโครงสร้างหลังคานะครับนี่ อ่ะโอเคก็เดี๋ยว ผมคิดว่างานทาสีกันสนิมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมแยกมาอีกคลิปหนึ่ง จะให้ดูว่าเราสามารถมีเทคนิคไหนบ้างในการคิดนะงานทาสีกันสนิมเพราะว่าการที่เราจะทาสีลงบนเหล็กที่มันมีความโค้งเนี่ยมันทำให้เครื่องหน่วงนะครับ เรามีกลยุทธ์ในการทำงาน นะครับทำงานเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังนะ คนทั่วไปเนี่ยทำงานเนี่ยนะครับ ทื่อๆนะ ทำไปตามคนอื่นบอกเนี่ยอย่างเงี้ย เหนื่อยครับเพราะอะไรรู้ไหมทำงานตามหน้าที่ระบาดเฉยๆแล้วไม่มีกลยุทธ์เลยไม่มีแนวคิดไม่มีกระบวนการเลยดังนั้นเนี่ยการทำมันต้องมีกระบวนการผมเป็นคนเก่งมากมายที่เติบโตนะครับทำงานด้วยวัยคนอื่นเนี่ยเพราะว่ามีนะครับวิธีการทำงานที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าการทำ BIM เนี่ยนะครับบางทีเราใส่ Data เยอะเข้าไปมากๆเนี่ยเครื่องมันหน่วง บางคนก็ใส่อยู่นั่นแหละใส่จนเครื่องหน่วงแล้วก็มาโวยวายว่าคอมพิวเตอร์ไม่แรง อย่างเงี้ยครับมันคือการทำงานที่ไม่มีกลยุทธ์ เราอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นนะครับ ผมเล่าให้ฟังนะตอนที่ผมทำงาน BIM ครั้งแรกนะครับนี่ผมเรื่องจริงเดี๋ยวมีโอกาสเปิดคลาส BIM เนี่ยหรือผมมีการสัมมนาผมเล่าให้ฟังว่าในปี 2011 ผมสร้างนะครับ โมเดล plant โรงไฟฟ้าผมเนี่ย ขนาด 56 เมก แล้วผมเขียนทุกอย่างหมดทำโครงการสันตคาเนี่ยนะครับด้วยคอมเนี่ย Core 2 นะตอนนั้นนะครับแล้วก็แรมเนี่ยถ้าจำไม่ได้4หรือ 8 นี่แหละ ซึ่งมันช้ามาก แต่ผมก็มีกลยุทธ์ไงเมื่อเราทำงานปุ๊บช้าแล้วเราต้องคิดไง คิดวิธีการแก้ปัญหาไงสมองเนี่ย neuron เนี่ยมันจะหาวิธีการคิดให้เราทำให้เรามีเป็นนักกลยุทธ์แล้วก็วางแผนโดยการแบ่งไฟล์ไหมปิดโน่นปิดนี่ปิดนั่นไหมทำอะไรไหมให้มันเร็วขึ้นนะครับโดยการปรับตัวนั้นเราจะไม่อ้างว่าโน่นนี่นั่นเพราะคนทั่วไปเนี่ยจะอ้างโน่นนี่นั่น นะครับอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นโดยที่ไม่คิดกลยุทธ์หรือไม่โทษตัวเองเลยว่าเฮ้ยเพราะเราอาจจะ มันไม่ปัญหามันเยอะจริงๆเครื่องมือมันแย่คอมพิวเตอร์มันแย่นะอะไรแย่หมดเลยเราไม่แย่เลยเราโคตรเทพเลย ไม่ต้องครับให้เราเริ่มที่จะเราก่อนแล้วเราค่อยปรับตัวหาสิ่งต่างๆที่มันคนที่สำเร็จนะครับคนที่ทำให้เรียนรู้ได้ไวคือคิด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 ครับความคิดสำคัญกว่าการกระทำ เพราะความคิดมันควบคุมการกระทำพระพุทธเจ้าบอกไว้นั้นหลักการเดียวกันครับถ้าคิดว่ายาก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 มันจะยาก ถ้าเราคิดว่าเอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้มันทำไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องมีกลยุทธ์ลองดูดิครับในห้องเรียนมีใครบ้างที่มีกลยุทธ์เก่งนะเก่งกว่าผมอีกนะครับ ดังนั้นเองอยากให้ทุกคนนะเป็นกำลังใจทุกคนนะครับว่าลองดู ค่อยๆช้าๆเรื่องสมองเนี่ยเรื่องความคิดเนี่ยมันปรับตัวยากนิดนึงเหมือนร่างกายเราครับเรามีกล้ามเนี่ยเราต้องเข้าเวทใครอยากมีหุ่นดีเนี่ย ไปเข้ายิมวันเดียวไม่เกิดเหมือนกันเช่นเดียวกันครับความคิดก็เหมือนกันความคิดมันต้องฝึกเป็นปี เริ่มฝึกวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยง ความหน่วงของเครื่องเมื่อเราดิวกับการถอดวัสดุประเภทผิวครับพื้นผิว